ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม แล้วก็สวัสดีเหล่าเซนทุกท่านด้วยนะครับ รวมถึงคนที่ผ่านทางเข้ามาดูช่องของผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นจัดอันดับโกลเซนนะครับ เป็นการจัดอันดับแบบชิลๆเรื่อยๆเปื่อยๆนะครับผม โกเซนนะครับที่จะจัดวันนี้เนาะก็จะอยู่ในภาคหลักอย่างเดียวก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันอาจจะนานไปนะครับผม เดี๋ยวอันดับมีตั้งแต่ S S S A B C แล้วก็ D เลยนะครับ ถามว่าทำไมโกเซนถึง <laughs> เอาเยอะขนาดนี้จัง เอาเป็นแบบนี้ก่อนแล้วกันนะครับ แบบสเกลจะได้ละเอียดละเอียดหน่อยนะครับเผื่อมีบางตัวมันเก่งกว่ากันนิดนึงก็อาจจะ เลื่อนให้เป็นอีกอันดับหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับ แต่ต้องบอกทุกคนก่อนนะครับ ว่าอันนี้จะเป็นการจัดอันดับจาก ส่วนตัวนะครับผมเพราะว่า ไอเราก็ ถามว่าชอบเรื่องนี้ไหมก็ชอบนะครับ ดูบ่อยไหมหลายรอบไหมก็หลายรอบอยู่ แต่ถามว่ามันก็ผ่านมา ค่อนข้างหลายปีแล้ว บางทีก็อาจจะมีบางช่วงบางฉาก หรือว่าบางข้อมูล ที่เราอาจจะหลงลืมไปบ้างนะครับ ก็อาจจะไม่แม่น 100% ก็เอาเป็นว่า ก็จัดตามความชอบของผมนั่นแหละครับ ตามประสบการณ์ตามความวิเคราะห์ของผมอะเนาะ บางตัวอาจจะไม่ถูกใจเพื่อนๆบ้างก็เดี๋ยวลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ว่าเพื่อนๆคิดยังไงนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ การจัดอันดับ เขาจะจัดตามใจเลยนะครับ ว่าเอ้ยตัวไหนพูดก่อนนะครับ หรือไม่ก็เรียงลำดับนะครับ จากปราสาทแอเรียสขึ้นไปพิเศษนะครับ1ถึง12แต่ของผมวันนี้ผมขอ 12 ลงมา1แล้วกันนะครับ ผมขอเริ่มด้วยตอนแรกแล้วกันนะครับ เอาเคียวโกเลย ยุคปัจจุบันนะครับ ชิออนไปเลยครับ คนแรก เปิดมานะครับ ชิออนนะครับ อุ้ย อดีตเคียวโกโผล่มาตอนแรกภาคฮาเดสใช่ไหมครับ ที่ว่าเป็นสเปกเตอร์นะครับผมแล้วก็ ถูกชุบชีวิตขึ้นมา มาเจอกับมูนะครับ ตอนแรกที่เห็นน่ะS ไปเลย S ไปเลยนะครับ คือ มูแทบจะ ต่อกรอะไรไม่ได้นะครับ ต้องยอมทำตามคำสั่งของท่านอาจารย์นะครับผม ชิออนเขาจะ ต้องการผ่านปราสาทแอเรียสไปนะครับ เพื่อไปทำภารกิจนะครับ ไปสังหารอาเทนาเนาะ ก็เลยบอกว่า เฮ้ยมูเอ๋ย เจ้าคิดจะขัดขวางข้าอย่างนั้นเหรอ มูก็ ข้าไม่อาจ ขัดคำสั่งของท่านได้ ลูกศิษย์ที่ดีนะครับ ก็เหมือนจะยอมให้ชิออนผ่านไปนะครับผม เพราะว่าโดนพลังของชิออนสะกดด้วยนะครับ พลังจิตอาจจะ สู้ชิออนไม่ได้จริงๆนะครับผม พอชิออนจะผ่านไปนะฮะ ชิออนบอก เฮ้ย ให้พวกที่ตามมาผ่านไปด้วยดิ แต่ไม่ได้ครับ มูบอก ผมให้แค่ท่านเท่านั้นนะฮะ คนอื่นที่จะผ่านปราสาทแอเรียสไป หน้าที่ของโกเซนปราสาทแอเรียสอย่างข้า ไม่ยอมนะครับผม ชิออนนะครับเอา S ไปก่อนเลยนะครับผม ถือว่าโอเคแล้ว หลังจากนี้ชิออนก็จะ ไปเจอกับโกเซนอีกคนหนึ่งนะครับผม ที่ว่าเป็น มีความตำนานเหมือนกันนะฮะ แล้วก็พอหมดเวลาของร่างวิญญาณ หรือว่าชีวิตที่ฮาเดสมอบให้นะครับ ก็จะหมดบทบาทแล้ว นะครับผม ตัวต่อไปนะครับ เริ่มลงมาปราสาทที่ 12 เลยดีกว่านะครับ พิเซตอะโฟดิเทนะครับเดี๋ยวผมหาแป๊บนึงนะฮะ โอเค เจอแล้ว ตัวนี้อะโฟดิเทนะฮะ หรืออะโฟดิตี้หรืออะโฟดิเต้อะไรก็ว่ากันไปนะครับผม ตัวนี้ผมมาตอนแรกเนี่ย เขาจะมีบทในช่วง ที่ว่า เป็นคนจัดการ ซิลเวอร์เซนนะครับ ที่เป็นอาจารย์ของชุนชื่อว่าไดนาลอสไดนาลอสนะครับ แต่ว่าเหมือนไป last shot นะครับผม คือสกอร์เปียนมิโลนะครับกำลังสู้กับ ไดนาลอสอยู่แล้ว นางก็ไปแอบแล้วก็ last shot นะครับ แล้วก็ มีบทอีกทีนึงก็คือ ภาค บุก 12 ราศีนะครับ ได้สู้กับบอนเซนอันโดเมดาชุนนะครับผม ก็น็อกเอาท์คู่นะครับ ทีนี้มีบทอีกทีก็ภาคฮาเดสเนาะ โผล่มานี่แบบ เดี๋ยวขอย้อนไปตอนสู้กับชุนนะครับ สู้กับชุนเนี่ย ตอนนั้นผมให้ S เลยนะ เพราะว่า คือปราสาทสุดท้ายอ่ะได้แบบแลกชีวิตกันแบบสู้แบบแลกชีวิตกับชุนเลยนะครับ ตอนแรกให้ S แต่ว่า อันนี้เราจัดแบบโกเซนจัดแบบโกเซนนะฮะ ก็คือเทียบแต่โกเซนไม่เทียบกับบอนเซน พอสู้กับชุนแล้วน็อกนะครับ ภาคฮาเดสมาเจอแอเรียสมูนะครับผม มาพร้อมเดสมาร์กด้วย ลงมาอยู่นี่เลยครับ ลงมาอยู่ B เลย เพราะว่าอะไร ทุกคนจากที่เห็นในฉากมันก็ชัดเจนเลยนะครับผม โจมตีมาเนี่ย โอ้ไม่เข้าโล่มูเลยนะครับ ก็ ผมให้ B แล้วกัน แต่ถามว่าถ้าไม่ตายเจ แกเนี่ย มันก็พอสู้คนอื่นได้อยู่นะครับ อย่างน้อยก็ สู้ชุนได้วะ <laughs> โอเค หลังจากนี้นางก็จะ ถูกส่งไปยมโลกนะครับผม ปราสาทต่อมาครับ ปราสาทที่ 11 Aquarius นี่ ตัวนี้เริ่มตึงนะครับผม อาจารย์ของเฮียวกะ Aquarius คามิวนะฮะ เปิดตัวมาตอนแรกเนี่ย เหมือนจะมาแช่แข็งเฮียวกะเลยนะครับ ภาค 12 ลาเซ ตอนนั้นผมให้กลางๆนะ A เพราะว่ายังไม่รู้ฝีมือเท่าไหร่ ทีนี้พอมาสู้กันนะพอมาสู้กัน ก็ให้ A นะครับ <laughs> เพราะว่าน็อกคู่เนาะ น็อกคู่ไปกับเฮียวกะ ทีนี้พอมาภาคฮาเดสเนี่ย ก็มาสู้กับแอเรียสมูใช่ไหมครับ จัดว่าสูสีอยู่นะ เอาจริงตอน มาสู้กับมูที่ปราสาทแรกนะครับผม โอ้ยแต่มูแบบ เสียเปรียบมากนะครับ โดนลุม จริงๆ ถ้า1-1กับมูเนี่ย เอาผมก็ให้มูนะครับ ชนะ เพราะมูเขา skill เขาจะรอบด้านกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นสาย control แช่แข็ง ถ้าไม่ตาย Diamond Dust นะครับ ท่า basic ของเซนสายน้ำแข็งตัวนี้ ก็ Freezing Coffin นะครับ ลงศพน้ำแข็ง แล้วก็ถ้าไม่ตายใหญ่นะฮะ Aurora Execution ท่านี้ แต่จากที่เห็นสู้กับมูก็เอาให้ A ไปก่อนนะครับ ต่อมาเลยครับทุกคนติดๆครับ แคปิคอนชูล่า เปิดมาตอนแรกสู้กับชิริวผมให้ S ไปเลยครับ แต่พอมา ภาคฮาเดสปะทะโกเซนกัน มาอยู่ระดับเดียวกันกับคามิวเลย <laughs> เพราะอะไรครับ คือเหมือนเขา เหมือนบทพยายามส่งให้มันแบบฝีมือพอๆกันมั้งครับ จากที่ความรู้สึกนะครับผม อีแก๊งอาเทนาเอ็กคาเมนชั่นที่แบบ ปล่อยปะทะกันที่ปราสาทเวอร์โก้ครับทุกคน เหมือนเขาจัดให้แบบ ซากะกับมูจะเป็นหัวหน้าแก๊งของแต่ละฝั่งนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเอ้ย มันอาจจะ ไอ้สองคนนั้นอ่ะ ไอ้คามิวกับชูล่าแล้วก็ไอโอเลียกับมิโร่นะครับ มันก็จะฝีมือเท่าๆกันอะไรแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวไปตัวต่อไปเลยแล้วกันนะฮะ ไอโอลอส ไอโอลอสนะฮะ ซาจิทาเลียสไอโอลอส เปิดมาตอนแรกบทไม่เด่นมากผมให้ A นะฮะ อยู่ A ก่อน เพราะว่า ก็มันไม่ค่อยเห็นอะไรนะฮะ แต่ว่าพอมารู้ข้อมูล เรื่อยๆนะครับ ที่เขาเปิดเผยมาเนี่ย โอ้ยได้รับ ตัวแทนแบบ จะได้รับตำแหน่งเคียวโกด้วยนะครับ เป็นแบบแคนดิเดตกับเจมินีซากะเลยเนาะ ก็เลยอ่ะ ให้เป็น S แล้วกันนะครับ ผมเพิ่งนึกออกนะครับทุกคน พอมันเริ่ม มีแอเรียสมูเข้ามาเนี่ย ผมขอ เลื่อนลงมาแล้วกัน เจลาบลงมานี่มาซีนะฮะ สองตัวนี้มาบีมาบีมาบีนี่โอเค ไปต่อไป สกอร์เปียนมิโล เปิดเผยมาตอนแรกS ไปก่อนนะฮะ เพราะว่า เขานี่แบบเปิดมาด้วยการจัดการ Silver Saint อย่างไดนาลอสแต่ว่า มันจะดูเสียภาษีโกเซนไปนิดหนึ่งนะ เพราะว่าโอ๊ยไปสู้กับ Silver Saint แบบต้อง คือ สู้ยังไงให้สูสีอะครับ แบบมันต้องแบบกินขาดไปเลยนะฮะโกเซนนะ แต่ด้วยความที่ไดนาลอสเขาขึ้นชื่อว่า โกเซนที่แบบฝีมือเทียบเทียง เอ้ยเทียบเคียง หรือใกล้เคียงกับโกเซนนะ มันก็เลยอ่ะสูสีหน่อยนะครับผม จนต้องให้เจ๊หลาบช่วยนะฮะ ถ้าเจ๊หลาบไม่ last shot ก็ไม่รู้ว่าจะต่อสู้กันเสร็จไหมนะครับสองคนนั้น Silver Saint อีกคนหนึ่งที่ได้ขึ้นชื่อว่าฝีมือใกล้เคียงกับโกเซนก็อ่ะออเฟ่นะครับ ใครอีกอ่ะ คิตตันเซนคิตตันเซนอ่ะเนื้อเรื่องหลักผมจะ ที่เห็นจะประมาณนี้นะครับ มิโร่เนี่ย มีบทอีกทีก็อ้าว ภาค12ปราสาทนะครับ รอมาสู้กับเฮียวกะเลย เปิดมาตอนแรกนี่แบบใช้ท่า control นะฮะ restriction นะปล่อยคลื่นความร้อน ทำให้ศัตรูอยู่นิ่งนะครับ ชิริวกับเซย่าโดนนี่แบบโอ้ยืนแข็งทำอะไรไม่ได้นะฮะ แต่พอมาเจอเฮียวกะใช้ไอเย็นแก้ทางไปก็เดี๋ยวมาสู้ด้วย skill กันต่อ ถ้าไม่ตายตัวนี้โอ้ยเท่ครับเท่ Scarlet Needle นะ เป็นการใช้เข็มพิษสีเลือด 15 เข็มตามจำนวนดาวของกลุ่มดาวแมงป่องนะครับ มันก็ เป็นสาย damage นะครับผม แต่ว่าลูกเล่นอาจจะไม่ค่อยเยอะมากนะครับ แต่ถ้ามันมีเอกลักษณ์ดีนะครับ ไม่ใช่เหมือน อย่าง พวกที่ปล่อยถ้าไม่ตายปึ้มแล้วเนี่ย แล้ว ให้ศัตรูที่โดนนะอ่ะล้มเฉยๆกระแทกตึก แล้วก็ตึกพังอะไรเงี้ยมันดูธรรมดาตัวนี้แบบเป็นเข็มนะฮะ ถึงแม้จะตึกรางบ้านช่องไม่พังเสียหายเท่าไหร่ แต่มันก็รู้สึกเจ็บปวดนะครับ สู้กับเฮียวกะ ชนะเฮียวกะครับ แต่ว่า โดนแช่แข็ง ทั้งหมดเลย ถ้าไม่มีโกเซนเขาบอกว่า โอ้ยแพ้เฮียวกะไปแล้วนะครับ ก็เลยช่วยเฮียวกะนะครับ ให้ผ่านด่าน ผ่านปราสาทนี้ แล้วก็จะดูว่าเฮียวกะนะครับ มันจะไปได้ถึงไหนอ่ะ ตัวนี้ก็จะมีบทอีกทีตอน ภาคโพไซดอนนะครับ นิดนึง ว่าแบบเฮ้ยทำไมไม่ส่งโกเซนไปสู้เลยวะให้พวกบอนเซนไปทำไมนะฮะ แล้วก็ตัดมาที่ภาค 12 ปราสาทภาคฮาเดสนะครับ โอ้ย เปิดมาก็ได้รับบทเป็นคนที่ เป็นคนแบบเช็คจิตใจว่า ศัตรูเป็นคนดีไหมนะครับ ตัวที่โดนไม่ใช่ใครครับเจมินี่คานอน <laughs> เจมินี่คานอนนะฮะ ที่ว่า ไปปกป้องอาเทนาแต่ว่ามิโร่แบบไม่ยอมนะฮะเฮ้ยคุณทรยศมา คุณทำตัวไม่ดีมาคุณจะกลับใจแบบนี้ใครจะเชื่อนะครับ ก็เลยทดสอบ คานอนไปโดยการใช้ Scarlet Needle จะครบ 15 เข็มแล้ว พอเข็มที่ 15 คานอนแบบ มันไม่ตอบโต้อะไรเลย เหมือนมันยอมรับ บททดสอบของมิโร่อยู่ พอชนะใจมิโร่ได้ มิโร่ก็ช่วยนะครับ ทีนี้ พอ แก๊งซากะนะครับ บุกมาใช้ Athena Exclamation ใส่เวอร์โกชากะที่ปราสาทหลังคู่นะฮะ โอ้ยมิโร่นี่ ตามลงมาเลยนะครับ จากปราสาทที่ 12 ปราสาทที่ 9 ปราสาทที่ 8 ลงมาปราสาทที่ 6 นะฮะ มาบวกกัน ตอนแรก 3 คนนั้นออกมาเนาะ คามิว ซากะ ชูล่านะครับ สภาพก็สะบักสะบอมจำแย่เหมือนกัน แล้ว ไอโอเลียโมโหนะใส่ Lightning Plasma ไป ตุ๊บๆโดนทุกคนนะฮะ ไม่มีใครต้านอยู่ แล้วก็จะใส่อีกหมัดหนึ่งฮะ แต่ว่าเจมนี่ซากะ ซากะเรา โชว์ความแข็งแกร่งนะครับ แรงฮึด บล็อกหมัดไอโอเลียได้นะครับผม ทีนี้ มิโลมาครับ เฮ้ย ฉันขอร่วมวงด้วยสิ แล้วก็จัด Scarlet Needle ไป น่าจะประมาณ 10 ถึง 14 เข็มนะครับ ถ้าจำไม่ผิด แล้วพอจะจิ้ม เข็มพิฆาตแอนทาเลสนะฮะ เสียงจากบอนเซนที่ชื่อเซย่าก็ตะโกนว่า อันตรายนะ แล้วสิ่งที่มิโลโดนก็คือ Galaxian Explosion ของซากะนะครับผม โดนเฉียดๆนะครับ ถ้าโดนเต็มๆ ถ้าเซย่าไม่ร้องเตือน มิโลบอก อุ้ยอาจจะน็อกไปเลยก็ได้นะครับ ท่านี้มันแรงจริงครับ ก็ พอมาอยู่กับระดับโกเซนนะ ผมก็ ให้ B แล้วกันนะครับ มาอยู่กับพวกนี้เลย เดี๋ยวระดับ A มันมีอยู่นะครับ มันมีอยู่ในใจผมอยู่ ตัวต่อไปครับ ปราสาทที่ 7 ไลบาโดโก โอ้ยนี่มีบทมาเกินๆนะ เป็นท่านผู้เฒ่านะเราไม่นับนะ เราขอเล่าตอนเปิดมาที่ภาคฮาเดสเลยนะครับ อุ้ยอาจารย์โดโก โกเซน แปลงจากร่างคนแก่กลายเป็นร่างหนุ่มนะเอาไป S เลย ไปอยู่กับชิออนเลย ไปอยู่กับพวกนั้นเลย คือ ถามว่าจากภาค Lost Canvas สงครามยุทธก่อนเนี่ย ผมไม่คิดว่าโดโกกับชิออนเก่งเลยนะครับ คือ ท่านสองท่านเนี่ย เขาเพิ่งเป็นโกเซนเอง ถ้าเทียบกับโกเซนคนอื่นๆในภาค The Lost Canvas เนาะ แต่ก็ให้เครดิตเขาที่เขาผ่านสงครามมานะครับผม อันนี้ก็อุ๊ย ได้เป็นเคียวโกนะ คงจะมีอะไรพิเศษกว่านะครับผม อ่ะ ให้ S ไปนะครับ ต่อไป ปราสาทที่6ตัวนี้นะครับ เปิดมาตอนแรกบางคนอาจจะให้ S นะครับ เพราะว่าบทของเขาจะมาในภาคสู้กับซิลเวอร์เซนนิดๆหน่อยๆนะครับมันเป็นอาจารย์ของซิลเวอร์เซนอะไรนี่แหละที่สู้กับอิคินะครับ แล้วก็ พอภาค 12 ปราสาท ก็โอ้โห4คนทำอะไรไม่ได้เลยนะ4หรือ3นี่แหละ ไม่รู้เฮียวกะโดน ว่าไป ลงศพน้ำแข็งหรือยังนะครับ แต่ว่าพอสู้กับอิคิ เหมือนจะเสมอกับอิคินะครับ แต่ว่า โอ้ยเขาก็ยังเอาตัวรอดได้นะฮะ แต่ว่า ก็ต้องให้มูช่วยนะครับ เพราะอยากเอาอิคิออกมาจากมิติด้วยที่อิคิมันพาไปต่างมิตินะครับผม อิคินี่ยอมสละตัวเองนะครับ พอมาภาคฮาเดสนะครับ สเปกเตอร์บุกรุกเข้ามา ชากะเราสัมผัสได้เลยว่า เฮ้ยคอสโมนี้มันคุ้นๆว่ะ เหมือน เป็นคนที่เราเคยรู้จักเหมือนเป็นเพื่อนเราอะเหมือนเป็นเพื่อนที่แบบ เคยฝึกเป็นเซนต์ด้วยกันนะใครวะ พอลองเชิง ลอง ปล่อยถ้าไม่ตายไปสกัดอะไรอ่ะก็เริ่มรู้แล้วว่าเป็นใครนะครับ พอสเปกเตอร์พวกนั้นเนี่ยผ่านปราสาทเลโอมาได้เนาะ ก็มาอยู่ปราสาทเวอร์โกมาปะทะกับเวอร์โกนะครับ พร้อมกับพวกไซคอบกิกันนะฮะ The Tank The Tank The Tank แห่งกองทัพฮาเดสนะฮะตอนนั้นเนี่ย ก็ได้ปะทะกัน พวกสเปกเตอร์ก็โดนเก็บเรียบนะครับ เหลือแต่3คนนี้นะครับ สเปกเตอร์ปริศนา ที่คอสโมคุ้นเคย มันก็ไม่ใช่ใครหรอกครับ ก็ซากะคามิวชูล่า ชากะเรานี่เปิดก่อนเลยนะครับ เปิดเสร็จปุ๊บ ไปเข้าต้นลังคู่นะครับ เหมือน จะเข้าเอเซนนะครับ เพื่อส่งข้อความไปให้อาเทนาอะไรประมาณนี้ เห็นไหมครับทุกคน นางรู้ว่าแบบ เฮ้ย ฮาเดสฟื้นคืนชีพ เราต้องเข้าเอเซนนะ ต้องส่ง แผนลับไปให้อาเทนาเลยนะ เฮ้ย ดังนั้นครับ เอาไป SS เลยครับ เอาตัวต่อไปเลยนะครับเลโอไอโอเลียเปิดมาตอนแรก S ไปเลยฮะ โกเซนตัวแรกที่ออกมาโอ้ยภาค ช่วงท้ายๆของภาคปะทะซิลเวอร์เซนนะครับ เซย่านี่แบบ เหมือนสู้กับใครวะซิลเวอร์เซนน่ะ แล้วแบบ เขาส่งโกเซนมาแล้วเคียวโกไม่ทนนะฮะ ส่งซิลเวอร์เซนไปหลายตัวก็แพ้บอลเซนเนาะ ส่งไอโอเลียมาเลยจบๆเก็บไปนะ ไอโอเลียนี่ซัดเซย่าแบบร่วงเลยครับ คือถ้าไม่มี god cloth ซาจิทาเลียนมาช่วยเซย่าไว้เนี่ย ก็น่าจะร่วงเร็วกว่านี้นะครับ สำหรับเซย่า คือถึงแม้ในเรื่องเนี่ย เซย่าใส่คอร์สโกคอร์สนะแล้วพอจะสู้กับไอโอเลียไหวนะครับต่อยคืนได้ ครั้งสองครั้งนะครับ แต่ว่าถ้า สู้จริงๆนะครับตอนนั้นไอโอเลียน่าจะ ชนะเซย่าอยู่นะครับผม แต่ด้วยคอสโมของอาเทนานะครับก็เลยทำให้ไอโอเลียเฮ้ยรู้ว่าเป็นอาเทนาตัวจริงนะครับก็เลยยอมกลับแซงทูรี่ไปนะครับผม พอมาภาค 12 ปราสาท นางโดน หมัดมายาปีศาจของเคียวโกนะครับโอ้ย บรรลัยและพวกเซย่าว่าจะผ่านปราสาทเลโอแบบชิวๆนะ มึงมาโดนไอโอเลียตาแดงก่ำเลย คือจะคลายคำสาปได้ก็ต้องฆ่าใครสักคนนะครับ เรียบร้อยครับคาชิออสนะฮะเสียสละ ไอโอเลียได้สติก็โอ้ไปทำศพนะฮะ พวกเซย่าก็ลุยต่อ เอามาภาคฮาเดสนะฮะ ไอโอเลียเนี่ย โอ้ย ยืนอย่างเท่เลยนะฮะ ปะทะกับสเปกเตอร์แบบเป็นฝูงอ่ะ รวมถึงพวกซากะคามิวชูล่าด้วยนะครับแต่มันยังไม่เปิดเผยตัวนะครับผม ไลนิ่งพัดมานี่แบบอย่างเท่ แต่ว่ามันจะมีสเปกเตอร์ตัวหนึ่งครับมาขัดขวางไว้นะครับไอโอเลียเขาเสียสมาธิจากเฮ้ยคอสโมที่เราสัมผัสได้มันคุ้นๆนะ ก็จะมีสเปกเตอร์เวิร์มไลมี่นะมาสู้กับไอโอเลียแรกๆไอโอเลียก็ แบบโดนรัดนะฮะทำเป็นดิ้นออกไม่ไหว โอ้ยแต่พอสู้ไปสู้มา เอาจริงเท่านั้นแหละครับ ก็แค่ไส้เดือนจะมาสู้ราชสีห์อะไรนะฮะ ก็โดนจัดการไปตามระเบียบนะครับ Lightning Plasma สับเละเลยนะครับหมัดเส้นความเร็วแสง พอมาสู้กับพวก ซากะหลังจากที่ออกมาจาก สู้กับชากะนะครับ หมัดเขาแรงจริงครับต่อยพวกคามิวชูล่าอะไรที่แบบ บาดเจ็บมาอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะเสียเครดิตนิดนึงครับตรงที่ หมัดถูกบล็อกโดยเจมินี่ซากะได้นะครับผมก็เลยให้อยู่ ระดับ B นะครับระดับ B B เลยนะครับ คือมีในใจอยู่แล้วแหละพูด เว่นเวอร์ไปกันแหละนะครับผม มันน่าจะอยู่ระดับเดียวกันแหละครับพวกนี้นะครับ ต่อไปครับ ปราสาทที่ 4 แคนเซอร์ คนนี้ เปิดมาตอนแรก ให้ A เลย นะครับผม น่าจะเป็นโกเซนตัวแรกๆด้วยมั้งครับ ที่ออกมาแบบใส่ชุด god cloth นะ เหมือนตอนที่มันมาบุกโกโลโฮมั้งครับ ที่ แบบปล่อยความหมัดความเร็วแสงใส่ชิริวที่แบบเคลื่อนที่แบบ วงกลมอ่ะ เหมือนวิ่งรอบชิริวแล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มนะฮะ โอ้ยชิลมากเลยนะครับ กับบอนเซนเนี่ย พอมาภาค 12 ปราสาทที่มาสู้กับชิริว ก็โดนชิริวตบร่วงนะครับผม อ่ะ ตอนนั้นผมก็ให้อยู่ประมาณเจ๊หลาบแล้วกันนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค มาอยู่ซีกับเจ๊หลาบมาฮะ แต่พอมาภาคฮาเดสครับ หนักกว่านั้นครับ ไปดีเลย <laughs> ไปดีเลยนะฮะ คือเจ๊หลาบเนี่ย ภาค 12 ปราสาทพอได้น็อกกับชุนอยู่นะครับ แต่เดดมาร์กเนี่ย คือ ไม่ได้น็อกอะไรกับชิริวเลยนะครับผม ก็ ไป อันดับดีเลยนะครับ ตัวต่อไปนะฮะ ปราสาทที่ 3 จิมนี่ เอาคนพี่หรือคนน้องก่อน เอาน้องก่อนแล้วกันนะฮะ น้องเนี่ยเปิดมาตอนแรกนะ ผมว่าฝีมือ น่าจะอ่อนกว่าพี่ผมให้ A ตอนเป็นซีดากอนมัน เหมือนจะอ่อนกว่านะครับ ความรู้สึกนะฮะ แต่พออีกคลิปบอกว่า เฮ้ย ฝีมือน่าจะไม่แพ้ซากะ เอ้า มา S เลย มา S เลย ทีนี้ พอภาคฮาเดส โอ้ย เรียกว่าเป็นเดอะแบกเลยนะฮะ ช่วยบอลเซนบุกยมโลก พวกชิริวเฮียวกะไปกับทีมคานอนเนี่ย โอ้โห สนุกนะ ทีมเนี่ย ผมติดตามดูแบบ โอ้ย เขาบุกขุมนรก ขุมที่2 3 4 อะไรแบบนี้นะฮะ สู้กับลาดาเมนทิสนะฮะ โอ้ย ลาดาเมนทิส เอาจริง คานอนมัน จะตบลาดาเมนทิสได้สบายเลยนะฮะ แค่แบบอาจจะโดน ถ้าไม่ตายลาดาเมนทิสอีก ล้มไปอย่างนั้นแหละนะฮะ เจอหมัดมายาปีศาจเข้าไปลาดาเมนทิสนี่แบบโม นิ่งเลยนะฮะ โอเค ต่อไปเอาตัวพี่เลยแล้วกันนะ ตัวพี่เนี่ย ขอเป็นภาค 3 เลยแล้วกันนะ ภาคที่เป็นเคียวโกตัวปลอมนะฮะ เปิดมา S ครับ S ไปเลย คนนี้ก็ S ถาวรนะฮะ พอมาภาคฮาเดสเนี่ย พอตัวนี้มาเนี่ย สู้กับมูปราสาทแรก มูนี่รับมือไม่ไหวเลยนะครับ ก็เข้าใจครับว่า3รุม1แต่ว่าถ้า 1-1 กับมู ผมก็คิดว่าซากะ ชนะครับ เพราะว่าถึงมูลูกเล่นจะเยอะเหมือนกัน แต่ว่า ซากะมัน จากบทอะไรเงี้ยมันดูเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับ ทั้งวิชาที่มันแบบโกงนะฮะมันมายาปีศาจ วาร์ปมิติอะไรพวกนี้นะครับ แถมมีท่าแรงๆอย่าง Galaxian Explosion อีก มูก็อาจจะ ไม่ไหวนะครับ แต่ว่า ก็สูสีอยู่นะครับ แต่ไม่ได้ห่างกันขนาดนั้น แต่ ผมว่าซากะ ดีกว่านะครับ ต่อไปครับทุกคนปราสาทที่2 ทอรัสอัลเดบรัน ตอนแรกทอรัสเนี่ย ผมให้ S ไปเลยนะ พวกเซย่าเข้ามาเนี่ย โดน เกตฮอน ตีเกาะไม่แตกด้วยนะครับ แต่สู้ไปสู้มา มาอยู่ A ให้อยู่ A เพราะว่า พอสู้เสร็จนะฮะ โดนเซย่าตัดเขาเนาะ ให้ผ่านปราสาทไป มูก็มาบอกว่า เฮ้ย นายยังไม่เอาจริงสินะ อันเดบรันก็บอก ใช่ แต่พอ มาสู้กับโกเซนนะ หรือว่าภาคฮาเดสเนี่ย คือ นั่นไปเสมอกับสเปกเตอร์ ที่ฝีมือไม่ได้โหดอะไรมากนะฮะ คือบทเขา แหมถูกตัดไปแบบน่าเสียดายจริงๆนะฮะ แต่ก็ยังดีที่ น็อกคู่ได้อยู่ ผมก็เลยให้มาอยู่กับพิซิตแล้วกันนะฮะ อาจจะเหนือกว่าพิซิตมาอยู่ข้างหน้า โอเค ตัวต่อไปครับ สุดท้ายครับของคลิปนี้ แอเรียสมูตัวนี้ชอบมากนะครับผม คือ ปูบทมานะครับ มันจะอยู่ภาค1หรือภาค2นี่นะครับ ช่วงนี้แหละครับผม Galaxian Watch กับ Silver Saint นะ ที่ว่า พวก ชิริวเอาชุดบอลคอร์สนะฮะ ของเซย่าไปให้ท่านมูช่วยซ่อมนะครับผม ตอนแรกเราก็คิดว่า เอ้ย คนมีพลังจิตธรรมดามันไม่มีอะไรหรอกเนาะ สักพัก มาเปิดเผยภาคไหนเนี่ยนะ ภาค2หรือ3นี่แหละนะครับผมว่า เฮ้ย ท่านมูเป็นโกเซนว่ะ ยัดเข้ ไม่ธรรมดา นะฮะ ผมก็เลย รอดูความเก่งเลย แต่ว่า พวกเซย่านะฮะ ภาคบุก 12 ปราสาทมูเขาก็ไม่ได้มาต่อสู้อะไรนะ ก็ซ่อมคอร์สไปเฉยๆ แต่พอมาภาคฮาเดสครับทุกคน ภาคฮาเดส มาตอนแรก คาดหวังนะครับ ท่านมูระดับ S ไปเลย นะครับผม ซึบ นี่ ทีนี้ครับ สู้กับอะโฟดิเทกับเดดมาร์กเนี่ย โอ้ยมูระดับ S อยู่แล้วนะฮะ สองคนนั้นนี่แบบทำอะไรคริสตัลวอลไม่แตกเลยนะครับผม แถมโดนส่งไปต่างมิติอีกต่างหากนะครับ แต่พอ คามิวมานะครับ ชูล่ามา เหมือนมูจะยื้อยุดฉุดกระชากได้อยู่นะครับ ก็ยังให้ S อยู่นะ คือถ้า มู1-1กับชูล่าไม่ก็คามิวเนี่ย ผมให้มูนะครับ เพราะว่าโอ้โหท่านมูนี่แบบประสาทแรกนะ พลังจิตมีนะ โล่มีนะ ถ้าไม่ตายโจมตีก็มีนะครับ วาร์ปได้ วาร์ปหลบการโจมตีได้ แต่พอ เจอเจมินี่ซากะ ท่านมูผมให้ A ครับ จริงครับ แต่ผมก็ว่าท่านมูยังเก่งอยู่ เก่งกว่าตัว B อยู่นะครับ โอเคครับสำหรับ จัดอันดับ tier list โกเซนของผมก็จะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคนไหนที่มีความคิดเห็นยังไงเพื่อนๆ คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ